สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ผมพาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศหน้าบ้านครับ มีชมต้นไม้กันครับมีดอกพังพวยแพงพวย มีต้นจันผาครับนี่ต้นจันผางามได้น้ำฝน ต้นเริ่มโตแล้วครับ พาทุกท่านมาชมกัน อันนี้เป็นต้นมะเหมี่ยวครับ ต้นมะเหมี่ยวปลูกไว้เดี๋ยวสักพักก็ได้กินแล้วมียอดตำลึง นี่ต้นตำลึงพันอยู่มีต้นพริก ปลูกไว้ที่หน้าบ้าน เอาไว้กินครับ มีต้นมะม่วงหาวมะนาวโหต้นกล้วยด้วย มาชมบรรยากาศยามเช้าท้องฟ้าครึ้ม เหมือนฝนจะตก อันนี้ต้นมะฮอกกานี ริมถนนครับพาชมบรรยากาศ ยามเช้า ไม่มีแดด นี่ ต้นไม้ต้นพุทธสุปโชคมีดอกสวยครับสีขาวสวยต้นสูงเท่าคอผมนะครับสูง ต้นหม่อนด้วย พาชมเพลินๆครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ